AryaFamily สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวขนมทำเองนะคะ
นี่ค่ะ ค่ะ
ว้าว นี่อะไรอะคะ อามาคะเขาเรียกว่าอะไรคะ
เป็นบิสกิตค่ะ เป็นขนมปังนะคะ
อืม
ขนมปังแผ่นบิสกิตค่ะ
อุ้ยขอโทษนะคะ
อ่า
เดี๋ยวเอาหน้าลงไปก่อนอื่นต้องตัดถาดก่อนนะคะ
นี่นะคะ ตัดตามนี้เลยค่ะ
ตอนนี้เราตัดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำพิมพ์รูปสีเขียวนะคะ
ค่ะ ต่อไปเราจะทำเยลลี่กันนะคะ เป็นรูปดอกไม้สีเขียวค่ะ
เทผงลงไปก่อนเล
โอเค
ย
ใส่ผงลงไปค่ะ
ขอชิมอีกได้ไหมคะ
<laughs> ชิมผงอีกแล้วเหรอคะ
ค่ะเทลงไปเลย
โอเค ค่ะ เทลงไปเลยนะคะ
ว้าวผงสีสวยจังเลยอ่ะ สีโปรดหนูเลยอะค่ะ
สีอะไรคะ
ฟ้าค่ะ
ผงเป็นสีฟ้าเหรอคะ
ขอลองชิมหน่อยนะคะ
ช่วยด้วย ค่ะ ชิมนิดนึง แล้วเดี๋ยวอันนี้เขาให้เรานะคะ
ที
ใส่น้ำสองถ้วย
่
สองถ้วยคือถ้วยนี้นะคะ ถ้วยเล็กๆที่เขาให้มา อ่ะ ย่าใส่น้ำได้เลยค่ะ
สองถ้วยชี
ใช่ สองถ้วยเต็มๆนะคะ ตักให้เต็มด้วย
สองถ้วย
โอเค แล้วก็คน คน คน คนเลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวชิ้นมือก่อน คนไปเลยค่ะ คนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทิ้งไว้ เดี๋ยวมันก็จะแข็งเป็นเยลลี่ เยลลี่เองค่ะ
ต่อไป
ตอนนี้เราก็จะทำรสส้ม รสสตรอเบอรี่ แล้วก็รสองุ่นนะคะ
อ่า เทลงไปในถาดอันนี้นะคะมีสามช่องพอดีค่ะ
แม่ขาจะทำ จะทำอันไหนก่อนคะ จะทำสีไหนก่อนคะ
อ่า สีอะไรก็ได้ค่ะ ยายอยากทำสีอะไรก่อนคะ
เอ อ ติ๊กตอก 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 งานเอาสีส้มก่อนดีกว่าค่ะ
โอเคได้ค่ะ เทเข้าไปเลยนะคะ เราทำทีละสีนะคะ ทำสีส้มก่อน
ถ้าทำเร็วๆ มันจะแข็ง
ใช่ มันจะแข็งตัวแล้วเดี๋ยวเราทำไม่ทันค่ะ เพราะพวกนี้มันจะเป็นเหมือนเป็นผงทำเยลลี่หมดเลยนะคะ อ่า เทเลยค่ะ เทใส่หนึ่งช่อง แล้วก็อันนี้นะคะ ใช้น้ำหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนเต็มๆนะคะ
แม่แอบกินนะคะ
ไม่ใช่มันเลอะอะ เต็มเต็มช้อนเลยอ่ะเทลงไปเลยค่ะ
เต็มแล้วนะ กี่ถ้วยคะ
ถ้วยเดียวค่ะ แล้วก็คน คน คนให้เข้ากันนะคะ นี่ คน คน คนให้มันเข้ากันนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ถ้ามันเข้ากันแล้ว เข้ากันแล้วนะคะ เขาจะมีพิมพ์อันนี้มาให้ค่ะ พิมพ์อันนี้มีรูปส้ม รูปสตรอเบอรี่ แล้วก็รูปบลูเบอรี่นะคะ เราก็ใส่ลงไปตามช่องของเขาเลย อ่ะ ย่าหยอดใส่เลยค่ะ อ่า นี่นะคะ เราก็ใส่ลงไปในพิมพ์แบบนี้ ใส่ลงไปในพิมพ์เลยนะคะ ให้พอดีนะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ กับสีอื่นๆ รสสตรอเบอรี่ รสบลูเบอรี่ก็ทำเหมือนกันค่ะ ผสมสีเสร็จแล้วก็เอามาใส่ในพิมพ์นะคะ
เออ ตอนนี้เราก็จะทำรสสตรอเบอรี่นะคะ อืม เทลงไปตรงช่องไหนดีอะคะ
ช่องไหนก็ได้เลยค่ะ
งั้นเอาช่องตรงนี้ละกันค่ะ
พอเข้ากันเป็นเนื้อเดียวแล้วมันก็จะคล้ายๆเหมือนจะเป็นเนื้อเยลลี่แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปใส่ในพิมพ์เหมือนเดิมค่ะ เข้ากันหรือยังคะอาย่า
เข้ากันแล้วค่ะ
อ่า ตักไปได้เลยค่ะ
ชื้อ ชื้อ
นี่ค่ะ ก็หยดลงไปนะคะในช่องค่ะ
อืม
แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ทำบลูเบอร์รี่กันต่อนะคะ
แล้วตอนนี้เราก็ทำเยลลี่ลูกผลไม้เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ
อืม
เด้งๆแบบนี้นะคะ จริงๆ
ต่อไปเราก็จะทำครีมกันนะคะ
เราจะทำครีมกันนะคะ
อ่า เอาของที่เขาให้มาใส่ลงไปในนี้ค่ะ
นี่ค่ะ
เทเลย
เหมือนเดิมค่ะ ชิมก่อน ขอช้อนหน่อยค่ะ อืม
อร่อยตั้งแต่ยังเป็นผงเลยไหมคะ
อือหือ
อ่า เทผงได้แล้วจ้า
ค่อยๆตักใส่
เทหมดแล้วใส่น้ำลงไปสองถ้วย แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ
สองถ้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ดู
หนึ่ง แล้วก็คนนะคะ คน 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 คนให้เข้ากันเลย อ๋อ เข้ากันแล้วนะคะ ก็วางเอาไว้ก่อน ต่อไปเราจะทำตัวของขนมเค้กแล้วค่ะ
ปิ๊งปิ๊ง
อ่า ต่อไปทำตัวขนมเค้กนะคะ อ่า ย่าเทผงใส่ในนี้เลยค่ะ
โอเคค่ะ
อ่ะ ลูกใส่น้ำเลยค่ะ สองช้อนนะคะ สองถ้วยนะคะ เต็มๆค่ะ
ตอนนี้เราก็ทำแป้งเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ เข้ากันแล้วเนาะ อืม
แล้วก็มาใส่พิมพ์นี้เลยนะคะ ในพิมพ์นี้มันจะมีขีดอยู่นะคะ ให้เราใส่ลงไปถึงแค่รอยตรงขีดนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไป
แม่คะช่วยเทให้หน่อยได้ไหมคะ
ใส่ตู้ไมโครเวฟค่ะ เราจะเอาไปอบในตู้ไมโครเวฟนะคะ แล้วเดี๋ยวมันจะพองขึ้นมาเอง เราใส่แค่รอยเส้นพอ
น้อง มีคนจะมารีวิวด้วยแล้วค่ะ นี่ไงคะ
น้องม้าเหรอ
ค่ะ ให้อยู่ตรงนี้
นี่นะคะ มันจะอยู่แค่ประมาณครึ่งหนึ่งของตรงนี้ค่ะ
ตึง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 
เดี๋ยวเราเอาไปอบนะคะที่ตู้ไมโครเวฟใช้ไฟแรง ห้าร้อย วัตต์ สี่สิบ วินาทีนะคะ เดี๋ยวเอาไปอบกันค่ะ
ตอนนี้นะคะ เราทำเสร็จแล้วนะคะ ก็พองขึ้นมาแล้ว
อบมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เยลลี่ต่างก็แข็งตัวหมดแล้วนะ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการตกแต่งหน้าเค้กค่ะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ว่าเราจะทำสวยเหมือนในรูปหรือเปล่า ดูนี่สิคะ ในรูปสวยเชียว มาดูกันค่ะ
นี่เราก็ทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตกแต่ง
ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะตกแต่งเค้กกันแล้วค่ะ ดูซิว่าจะสวยไหม อ่า เริ่มเลย
ทางไหนอะคะ
ใส่ครีมก่อนด้านนี้ค่ะ หยิบครีมอ่า ต่อไปนะคะ เราก็มาตกแต่งด้วยเยลลี่ผลไม้ได้เลยค่ะ อายะตกแต่งเลย วาง วาง วางลงไปเลยนะคะ แล้วแต่ตามใจที่ชอบ ชอบแบบไหนก็วางไปเลยเดี๋ยวมาม่าทำในบิสกิตนะคะ
ตกแต่งวุ้นด้วยได้ไหม เราขอตกแต่งวุ้นที่เราทำด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ อืม
ดูสิคะ
สวยไหม <laughs> สวยไหมคะ สวยเลยนะ ใส่เลยค่ะ ตกเลย อ่า ชุบปะลงไป เริ่มจะเละนิดนึง แต่ไม่เป็นไรนะคะ แปะไปเลย
ตอนนี้เราก็ทำเสร็จแล้วนะคะ ดูสิคะว่าสวยเหมือนแบบใหม่แบบนั้นหรือเปล่าคะ
คะ ตัวอย่าง เป็นอย่างนี้นะคะ สวยเหมือนกันไหมคะ <laughs> พอได้ไหมคะ พอได้ไหม
ก็ได้ค่ะ
โอเค ไหนลองชิมซิอร่อยไหม อืม ท่าทางน่าจะอร่อยน่าดูเลยนะคะ โอ้ย <laughs> เต็มปากเลยนะคะ เต็มปากเลย เป็นไงคะ อ่า เช็ดมือหน่อยค่ะ
ดูสิ
<laughs> กินเข้าไปแล้วร้องดุกดิกเลยล่ะคะ นี่นะคะ วันนี้นะคะ ขนมทำเองนะคะ เซตขนมเค้กก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาสวยดีเนาะ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ ยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ อาญ่าแฟมิลี่ตอนมาเล่นกับอาญ่าก็ต้องลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
กด subscribe แชร์กดไลค์ให้อาญ่าด้วยนะคะ บ๊ายบาย บาย ขอบคุณค่ะ